จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิเป็นทั้งแดนเซอร์ทั้งนักร้องแม่นบ่
เดี๋ยวอยากร้องขอร้องกับแม่ๆรอบหนึ่งแล้วก็เต้นรอบหนึ่ง
โอเค
ตำแหน่งเก่าค่ะ
<laughs>
มีคนขอมาอีกแล้วเพลง ได้ยินได้ค่ะเดี๋ยวติดนี่ไว้ก่อน
กระเป๋าน้อยอีหลาน เอาไปให้ไว้กับแม่แหม่มแล้วเด้อ
สีดำบ่ค่ะ
กระเป๋าน้อยสิดอกแม่น
แม่ติ๋มอยู่
คุณน่ะแม่ติ๋มไปแล้ว
แม่ติ๋มอยู่
อยู่ไสล่ะพู้นๆๆอยู่พู้น เห็นบ่ตัวน้อยๆ เขาเจ้าบังอยู่ซั่นนี่ พู้นๆอยู่ทางพู้นมุมพู้น เห็นแล้วไป บ่ทันเห็นเด้อนี่แม่นบ่อ๋อ
แล้วคือผู้หน่อยเหรอคะ
พู้นพู้น ผู้น้อย <laughs>
ข้างล่างขึ้นมาค่ะ ใครขึ้น
เขาบนหนูฝากไหมนะคะ
เดินไปขึ้นมา
เพิ่นสิลองเต้นนำเขาเจ้าก่อน
อ่ะขึ้นมาเร็ว
<laughs> เดี๋ยวเราเต้นก่อนแล้วค่อยจะร้อง ไม่เอาวางไว้ไหนได้
เราจะซ้อมแต่งหน้าพิธีเลย
ต้องถือเหรอ
แต่จริต
<laughs>
อาจารย์เอาเลยค่ะยืน แล้วก็มาอีก
น้องครับน้อง
เจม ผู้ใดอยู่ห่าง แล้วเข้ามา เติมเข้ามา
เขารับสมัครแล้วใช่ไหมครับ
อาจารย์เอาเลยค่ะ
เขารับแล้วใช่ไหม รับเป็นแดนเซอร์นี่นะ รับเป็นแดนเซอร์นี่นะ ถามครูโปยัง
พยายามลงไปไปโซกัน
ถามครูไก่ยัง
ตัวห้าจะแตกอย่าง นี่เรื่องห่างแต่ก่อนก็ได้อยู่
เต้นได้
แทน
แถวนี้ไม่มีใครใช่ป่ะแถวนี้ไม่มีใครเต้นได้
เดี๋ยวนะ หนูรัศมีแขนไปแทน
มีรัศมีแขด้วยเหรอ
ไป
<laughs>
เป็นไงบ้างเมื่อวานนี้ลงคลิปไปแล้ว
ตะวัน
ซ้อมลำเพลินเจริญใจ
ไปแทนไอ้นั่น
ดีดีอย่างเดียวเลย
เก่งขยับเข้ามา เดี๋ยวโยแทนของแทนเนี่ยเข้ามาอีก อาจารย์เอาเลยค่ะ
โอ้ยมันจะติดน้อยๆอยู่
มันติดเลยครับ
ร้องสามคนนะเพลงนี้แม่แก้มแม่ติ๋มแม่ อ้าวมาแล้ว ครับ ไปไป
ละขอจะเปิดภาคกลาง เชิญแฟนนางหน้าเวที อย่าใส่ละลาย มาออกลาย เข้าใจ ว่าแล้วก่อนนำเลย อย่ามี ไฟแดงสว่างตาวันนี้สาวน้อยสิพาลำเพลินจะเดินไกล ใส่ขวานาลำโพงเตรียมพร้อมลองเอาสังกะสีออกให้พอกันมา ไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้อยู่ข้างหลังให้เตรียมออกทางผู้สาวสาวเล็กผู้บ่าวสาวน้อยเตรียมออกลีลา มีลูกมีรับตั้งท่ายับย้อนเตรียมก่อนออกลาน้องไปแล้วสิมา เอาเอาเอา ไป ก่อนเข้าใจแล้วว่ามาแล้วมาแล้วจะรับแก้วแก้วแก้วจะรับใจแก้วแก้วจะรับใจก่อนก่อนก่อนแก้วแก้วพันตาที่นั่งเรื่องเรื่องในที่เป็นที่ท่านเพิ่นเดินหลังได้นอบัดนี้พอแล้วมาส่งพอแล้วพอแล้วพอพอพอแล้วพอตีตุ้มเดินตุ้มเดินมาเดินตุ้มเดิน เป็นสำเนียงและเสียงสั่งลำลมเป็นสำเนียงและเสียงสั่งลำลมหลวงสุสร้างผู้ชมทำไมสมพอดีสำหรับหน้าเวทีเอาบัดนี้มา เชิญย้อนออกบ้านเพื่อนลายเชิญย้อนออกบ้านเพื่อนลายแล้วเพื่อนจะเล่นใจกับก่อนใจมันสา แค่เขาอีสานเฮาเด้อนะแค่เขาอีสานเฮาเด้อนะเนี่ยละแม่เพิ่นว่าดีลาละเพลินแต่แก่สมันเสด็จอยู่ไม่สั่งฟังกันดูประจักษ์เอาไว้วางวันเสาร์นอนหลังของมันเอากระดองก็แค่มันทำให้กันเดือดตังรอตังบ่ไม่นอกหอนยอดกลองยอดอะไรมาลำรอลำรอขาจะของเอาเชือกมาฟันเป็นอะไรเป็นเวลายานจะเสือป้องท้องกระตกท้องสะบัดกันกับที่น้ำก็ขบัดเสียงก่อนยามก่อน ยามก่อน ให้อ่อนซ้อนลีลาวาทาออกสิน ปากยังเสียงพินเสียงแคนกลองแกงหมอลำปากคนงานสาวหน่อยเป็นแบบแพ้ในโลกไผ่ลำลำที่ขอแค่ได้เป็นหมอลำสายวัฒนธรรมอีสานเฮาเก่าก่อนตามคำทาพรบัดเวลาเกินมาสอนสิให้ลำเพิ่นจะต่อสายเกินตลอดต่อหน้าลำโพงเตรียมกันมาหาเป็นทานสิทาเอามาเชื่อมโยงมาแล้วลำเพิ่นเขาส่งทั้งหาลงลงเดินไกลไปต่อ
เอาไหมไหม รอบนี้จะร้องใช่ไหม
คนนี้รับคนนี้ผ่านนะพี่ปอ
ขออีกรอบหนึ่งอาจารย์
เอาละเขามองได้พี่เขาอมยิ้ม เขาอมยิ้มด้วยเมื่อกี้